วิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จัดไป สาม คู่นะครับ คู่แรกลิเวอร์พูลพบกับวูฟแฮมตันซึ่งจะเตะเวลา สามทุ่มตามเวลาของประเทศไทยนะฮะ เตะที่สนามแอนฟิลด์ความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากเสมอกับเอเวอร์ตันไป สอง ประตูต่อ สอง ในนัดล่าสุด ทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตต้องการกลับมาคว้าชัยชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของลีก อย่างไรก็ตามทีมยังคงมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย อย่างโจโกเมสและไทเลอร์มอร์ตัน ขณะที่โคดี้กัตโปก็ยังต้องรอเช็คความฟิตนะฮะ ส่วนด้านวูฟแฮมตันนะครับ ทีมของวิโตเปเรยากำลังพยายามหนีจากโซนตกชั้น โดยปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง แม้จะชนะไปสองนัดล่าสุด แต่ยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายลิเวอร์พูลมีสถิติที่ดีในการพบกับวูฟแฮมตัน และด้วยความได้เปรียบในการเล่นในบ้าน คาดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จนะครับลิเวอร์พูลฟอร์มแข็งแกร่งนะฮะเกมรุกดุดัน แต่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ส่วนด้านวูฟแฮมตันเป็นทีมที่เล่นเกมรับลึก แต่แนวรับไม่เหนียวแน่นลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่เหนือกว่า และสถิติการเจอกันกับวูฟก็คมมิด แนะนำคู่นี้ให้ต่อลิเวอร์พูลนะครับสกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์มาอีกคู่นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับแมนยูไนเต็ดซึ่งจะเตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับเตะที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมของอังเก้ปอสเตโคกูกำลังเผชิญปัญหากับผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย แต่มีข่าวดีเมื่อผู้เล่นบางรายนะฮะกลับมาซ้อมได้แล้ว เช่นกูเยลโม วิคาริโอ และเจมเมดิสัน ส่วนด้านแมนยูไนเต็ดนะครับทีมของรูเบนอาโมริม มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน โดยเฉพาะแนวรับเช่นลิซานโดมาติเนสและลูชอ ทั้งสองทีมฟอร์มการเล่นไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับคาดว่าเกมนี้จะเป็นการแข่งขันที่สูสี และมีโอกาสจบด้วยสกอร์เสมอ คู่นี้แนะนำให้รองแมนยูไนเต็ดนะครับสกอร์ที่คาดน่าจะเจ๊ากันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่สุดท้ายนะครับยูเวนตุสพบกับอินเตอร์มิลานซึ่งจะเตะเวลาตีสองสี่สิบห้าของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เตะที่สนามอัลลิอันสเตเดียมยูเวนตุสทีมของติอาโกมอนตากำลังฟอร์มดีหลังชนะมา สาม นัดรวดติดทุกรายการ แต่จะขาดผู้เล่นสำคัญบางรายเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับ อย่างเช่นเกรซอนเบรแมร์และอาคาดิอุสมิลิน ส่วนด้านอินเตอร์มิลานนะครับทีมของซิโมเนสอินซากิอาจจะขาดมาคัสตูรามกองหน้าคนสำคัญที่มีอาการบาดเจ็บ เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สูสี แต่ความแน่นอนของอินเตอร์มิลานน่าจะทำให้พวกเขาเฉือนชนะไปได้นะครับคู่นี้แนะนำให้ต่ออินเตอร์มิลานสกอร์ที่คาดอินเตอร์มิลานชนะยูเวนตุสไป สอง ประตูต่อหนึ่งและเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามช่องเอาบอลมานี่กันด้วย